เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ทางอิงจะพามาแนะนำกับเกมสนุกที่สามารถหาโหลดมาเล่นกันแบบฟรีๆ โดยไม่ต้องจ่ายตังก่อนโหลดมาเล่นมาทำการแนะนำให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามกันอีกเช่นเคยค่ะ งานนี้ก็มีเกมฟอร์มใหญ่ฟอร์มเล็กที่อิงอยากจะให้ทุกคนได้มาสนุกกันต่อ ส่วนในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้าง เราไปดูทั้ง 5 เกมพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มแนะนำเกมที่ 1 กันเลยค่ะ อิงก็ขอจัดเกมเข้มๆสำหรับคนชอบเกมสไตล์วางแผนได้มามันกัน กับเกมที่มีชื่อว่า SpellForce 3 Versus Edition รอบนี้จัดมาให้สาวกได้เล่นกันแบบฟรีๆไม่พอนะคะ ยังมีการอัปเกรดความสนุกด้วยระบบ gameplay ตามแนว RTS ผสมกับแนว RPG ที่เราจะได้มาทำการวางแผนกลยุทธ์ต่อสู้กับเหล่า AI และก็ยังสามารถท้าชนกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆแบบออนไลน์ ภายในโลกอันสุดแฟนตาซีที่มีชื่อว่า EO ค่ะเกมนี้ผู้เล่นจะได้มาวางแผนกลยุทธ์ยุทธวิธีในการรบสร้างฐานทัพ สร้างกองกำลังไปบุกตะลุยในดินแดนต่างๆ ที่ตัวเกมจะเน้นการเล่นในรูปแบบ PVP ผู้เล่นจะได้มาบวกใช้ทักษะ skill ความสามารถของแต่ละคนมาวัดฝีมือกันว่าใครจะบริหาร และจัดการวางแผนกลยุทธ์ได้อย่างเจ๋งกว่ากันสำหรับเกมนี้ก็ยังมีเผ่าพันธุ์ให้เราได้เลือกเล่นทั้งหมด 6 เผ่า อันได้แก่เผ่าออร์ค เผ่ามนุษย์ เผ่าเอลฟ์ ดาร์กเอลฟ์ คนแคระ และก็ยังมีเผ่าสัตว์ประหลาด ที่เราสามารถเลือกไปต่อสู้ในโหมดการแข่งขันที่คุณจะต้องใช้จุดแข็ง เลี่ยงจุดด้อยเพื่อเอาชนะ และก็ยังมีโหมด skirmish ที่คุณสามารถ fight กับเหล่า AI และผู้เล่นคนอื่นๆจากเกม SpellForce 3 ให้มาท้าทายกันอีกด้วยค่ะหากคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมแนววางแผนแบบนี้ก็ขอแนะนำให้ไปลองเล่นเกมนี้กัน สามารถหามาเล่นกันได้บน PC ติดตามจากใน Steam ได้เลยค่ะ ในเกมต่อมาอิงก็ขอหยิบเอาเกม MMORPG ฟอร์มใหญ่ที่เปิดให้เล่นกันทุกแพลตฟอร์ม มาแนะนำสำหรับคนชอบเกมเก็บเลเวลตะลุยโลกกว้างอันสุดแฟนตาซี อย่างเกมที่มีชื่อว่า TERA ค่ะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครเลือกชนเผ่า และสายอาชีพที่มีถึง 13 สาย ออกไปทำภารกิจต่อสู้กับ monster ปีศาจร้ายตามสถานที่ต่างๆ และก็ยังสามารถตั้งปาร์ตี้ชวนเพื่อนๆมาสนุกด้วยกัน หรือจะไปตะลุยปราบบอสสุดโหดก็ดูสนุกไม่เบาเลยค่ะภายในเกมนี้ผู้เล่นจะได้เสพเรื่องราวไปตามท้องเรื่อง ยิ่งเราทำภารกิจออกเดินทางไปเท่าไหร่ จะยิ่งได้สัมผัสกับเรื่องราวและบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดในโลกแห่งนี้ แถมเกมนี้ก็ยังมีระบบการต่อสู้อันดูเมามัน ซึ่งแต่ละสายอาชีพก็จะมีทักษะ skill แตกต่างกันค่ะ เราสามารถนำมาช่วยเหลือเกื้อหนุนในการต่อสู้กันได้ อีกทั้งเกมนี้ก็มีระบบชุดสวมใส่เหล่าอุปกรณ์อาวุธที่จะมาเสริมความแกร่งให้กับทางเราได้ และก็ยังมีระบบอื่นๆ อย่างเช่นระบบชุดแฟชั่น ระบบสัตว์ขี่ที่คุณสามารถออกผจญภัยไปดื่มด่ำกับการเป็นผู้กล้าในแบบของตนเองได้อย่างอิสระนอกจากนี้ก็ยังมีระบบการต่อสู้แบบ PVP หรือจะเป็นระบบ Guild War ที่ทางผู้เล่นทั้งหลายจะได้มาวัดฝีมือกันให้มันอีกด้วยค่ะ นับว่าเป็นเกมสไตล์ RPG ที่สาวกคนไหนที่ชอบเกมแนวนี้ต้องลองไปเล่นกันดูนะคะ สำหรับตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันฟรีๆบน PC สามารถไปติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ สำหรับเกมที่ 3 จะพามาแนะนำกับเกมฮาๆกันบ้างค่ะ กับเกมเอาชีวิตรอดในสไตล์ Battle Royale พร้อมพาผู้เล่นมาเก็บหาอาวุธถ้วยถังกะละมังหม้อ และก็ยังพกพาบ็อกเซอร์ตัวเดียวมาวิ่งไล่ยิงกันแบบ cool ๆเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง ภายในเกมที่มีชื่อว่า Cuisine Royale ถือว่าเป็นเกมที่วางคอนเซปต์ได้อย่างแหวกแนวกว่าใครเลยค่ะ สำหรับตัวเกมจะให้ทางผู้เล่นมาสนุกกับการเก็บสะสมเครื่องครัว หาของใช้ที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่ก็มีค่าในเกมมาใส่ป้องกันตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า และก็ยังมีเหล่าอาวุธปืนต่างๆ ให้เหล่าผู้เล่นได้พกพาไปไว้ยิงต่อสู้กัน ซึ่งตัวระบบเกมยิงก็ทำออกมาได้ดูโอเคดีเลยค่ะ แถมบรรยากาศสภาพแวดล้อมยังชวนให้นึกถึงเกมสงครามโลกยังไงอย่างนั้นสำหรับตัว gameplay ก็จะให้ทางผู้เล่นมาเอาชีวิตรอดภายในแผนที่ขนาดใหญ่ที่สามารถจุผู้เล่นได้กว่า 30 คน และทุกคนจะต้องเดินหน้าหาของมาป้องกันตนเอง พร้อมจู่โจมกำจัดเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆ และยังต้องวิ่งหนีวงมฤตยูที่อาจจะฆ่าชีวิตเราได้ เพื่อยืนหยัดให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองค่ะอีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้อย่างสวยงามน่าเล่นดี ถือว่าเป็นเกมที่มีไว้เล่นกันฮาๆหรือจะพาเครียดยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็อยากจะให้ทางทุกคนได้ลองมาเล่นกันดูบ้าง ตัวเกมนี้ก็เปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆบน PC ไปโหลดกันได้จากใน Steam เลยค่ะ เรามาดูเกมที่ 4 กันต่อเลยค่ะ กับเกมที่จะพาผู้เล่นไปมันกับการขับยานยิงเหล่าองค์กรอันชั่วร้ายกันให้สนุก พร้อมออกสำรวจดวงดาวทำการแลกเปลี่ยน และยืนหยัดเป็นผู้นำคุมกองเรือไปทัวร์กาแล็กซี่ ภายในเกมที่มีชื่อว่า Space Commander War and Trade นับว่าเป็นเกมสไตล์แอคชั่นไซไฟที่ทางผู้เล่นจะได้มาเป็นนักบินอวกาศ ขับยานออกไปสำรวจตามดวงดาว ร่วมสงครามกับเหล่าวายร้าย ไปจนถึงการต่อสู้กับเหล่าศัตรูคู่อาฆาตที่จะคอยมารุกรานเรา ซึ่งเกมนี้ก็มีเหล่ายานรบหลากหลายแบบที่เราสามารถทำการปรับแต่ง อัปเกรดประสิทธิภาพทางการรบ หรือจะใช้ในการส่งของแลกเปลี่ยนระหว่างดวงดาวทำภารกิจหาผลกำไรก็สามารถทำได้โดยเกมนี้ก็ทำออกมาในสไตล์ single player ที่ผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการเล่นแคมเปญต่างๆทำภารกิจ รวมไปถึงการบริหารระบบการค้าขาย บริหารจัดการเชื้อเพลิงไว้ใช้งาน ค้นหาเส้นทางการค้าที่ดูรุ่งเรือง ในการขยายต่อยอดสร้างสถานีอวกาศเป็นของตนเองนั่นเองค่ะหากคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมแนวท่องอวกาศสำรวจดวงดาวในสไตล์นี้ ก็ขอแนะนำให้มาลองเล่นกันสามารถหาโหลดได้บน PC จากใน Steam เช่นกันค่ะ สำหรับเกมสุดท้ายของคลิปนี้อิงจะชวนเพื่อนๆมาโดดร่มยิงกันให้มันกับอีกหนึ่งเกมภาพสวย แถมยังเป็นเกมเล่นฟรีไม่เสียเงินที่คอมสเปคกลางก็สามารถเล่นกันได้ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Apex Legends เกมแนว Battle Royale ที่ตัวเกมได้นำเสนอมุมมองการเล่นแบบ FPS ในสไตล์ไซไฟล้ำยุค โดยเกมนี้ก็มี gameplay ที่เล่นง่ายเรียนรู้ได้ไวค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นคอเกมแนวนี้อยู่แล้วล่ะก็จะปรับตัวการเล่นได้ไม่ยากเลยค่ะ ล่าสุดตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตทั้งแผนที่ใหม่อันสุดงาม และตัวละคร Legend มาให้ทางเราได้เล่นกันถึง 15 ตัวละคร แถมแต่ละตัวจะมีทักษะความสามารถแตกต่างกันมาให้ทางผู้เล่นได้เลือกใช้ skill ไปพลิกแพลงสถานการณ์ได้อย่างอิสระ หากพูดถึง gameplay ก็เหมือนเกมแนว BR ทั่วไปเลยค่ะ เกมนี้จะแบ่งทีมละ 3 คน เราจะต้องออกหาอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ มาใช้ต่อสู้กัน พร้อมอยู่รอดให้ได้เป็นทีมสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะไป อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบชุบเพื่อนสำหรับผู้เล่นที่ตายไปแล้วก็จะมีโอกาสกลับมาเกิดใหม่เป็นครั้งที่ 2 จากการช่วยเหลือของเพื่อนในทีม บวกกับระบบ craft ของที่เราสามารถเก็บแต้มมาสร้างเป็นอุปกรณ์อาวุธ ของใช้จำเป็นที่คุณสามารถเลือก craft กันได้สำหรับเกมนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆบนแพลตฟอร์ม PC สามารถติดตามได้จากใน Steam และก็ Origin ส่วนบนแพลตฟอร์มอื่นก็สามารถติดตามได้ใน PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One ค่ะ และในคลิปนี้ทางอิงได้มาจัดเต็มเกมสนุกที่สามารถหามาโหลดกันเล่นได้ฟรีๆบนคอมครบทั้ง 5 เกมแล้ว มีเกมไหนที่โดนใจก็อย่าลืมกดไลค์กันไว้ได้เลย หรือกดแชร์แบ่งปันเกมสนุกให้กับเพื่อนๆกันได้นะ คราวหน้าทางอิงจะมาแนะนำเกมอะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดเกมสนุกกันค่ะ ในวันนี้อิงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ